ม้ในขณะวัดก็ไม่จำเป็นต้องเจาะเลือดเพื่อวัดอีกต่อไป โรงพยาบาลกรุงเทพที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยมีอุปกรณ์ตรวจติดตามที่ปฏิวัติวงการ เพียงแค่ใส่นิ้วของคุณเข้าไปในคลิป รับผลลัพธ์ในเวลาเพียง 5 วินาที ความถูกต้อง 99% รับประกันคุณภาพ ลูกค้า 100 คนแรกที่ซื้อสินค้า 2 รายการในวันนี้จะได้รับส่วนลดพิเศษ อุปกรณ์แต่ละชิ้นมีขนาดเล็กและพกพาได้ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุและเด็ก สามารถตรวจสอบสถานะสุขภาพของคุณได้ในทุกด้าน แม้ในขณะวัดก็ไม่จำเป็นต้องเจาะเลือดเพื่อวัดอีกต่อไป โรงพยาบาลกรุงเทพที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยมีอุปกรณ์ตรวจติดตามที่ปฏิวัติวงการ เพียงแค่ใส่นิ้วของคุณเข้าไปในคลิป รับผลลัพธ์ในเวลาเพียง 5 วินาที ความถูกต้อง 99% รับประกันคุณภาพ ลูกค้า 100 คนแรกที่ซื้อสินค้า 2 รายการในวันนี้จะได้รับส่วนลดพิเศษ อุปกรณ์แต่ละชิ้นมีขนาดเล็กและพกพาได้ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุและเด็ก สามารถตรวจสอบสถานะสุขภาพของคุณได้ในทุกด้าน แม้ในขณะวัดก็ไม่จำเป็นต้องเจาะเลือดเพื่อวัดอีกต่อไป โรงพยาบาลกรุงเทพที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยมีอุปกรณ์ตรวจติดตามที่ปฏิวัติวงการ เพียงแค่ใส่นิ้วของคุณเข้าไปในคลิป รับผลลัพธ์ในเวลาเพียง 5 วินาที ความถูกต้อง 99% รับประกันคุณภาพ